สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าวมื้อนี้งานยกเลิกกะกลับมาซ่อมแซมครับ พัฒนาครับผมเฮ็ดจั่งใดให้มันจีสะดวกรวดเร็ว ครับให้ทันงานทันการ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นครับ อันใดได้รับความเสียหายมาจาก ถูกฝนถูกลมก็เอามาตากมาหยังครับ ต้อง ดูแลครับ บ่แม่นยามว่างนี่ได้อยู่ซื่อซื่อเด้พี่น้องเอ้ย ครับ
ที่ว่า อันนี้มันง่ายอยู่แล้ว ไม่ได้มุ่งง่ายกับตัวนั้น
ฮัด
กับตัวด้านข้างนะ
อยู่สำนักงานอีใส่เฮ็ดหยังเสีย คือบ่เอาไว้ไปใส่นำงาน
ก็ เอ้าก็น้ำนี่ก็ใส่ได้น้ำงานก็ใส่ได้เขาเป็น
เอาอีไปใส่ตัวเดียวสามสี่มื้อแบบนี้บ่ได้เดะ
<laughs> ก็บ่ได้ลาก็ขอ
ถ้า
ความกรุณา <laughs> บอส
เอ้ยหาหาอุ๊ย
<laughs>
บ้าเอ้ยหาบอสเลาเบิ่งคลิป
โอ้ย ว่าเราก็เป็นอย่างเราใจดีเราคนเราใจดี
เลา แม่นว่ะ บอสแจกตัวเดียวแบบนี้บ่ได้เดะครับ
อ่า ครับ <laughs> ยังเดี๋ยวทั้งกี่ไร่ต้องคนละสองตัวเดี๋ยว
โอ้สองนี่ก็เลวร้ายอยู่เอาจักสามบ่พอได้เออสาม
มัน สามสามเนาะ มันนี่ได้เปลี่ยนใส่ได้นะ
เออ
ว่าเราใจดีอยู่แล้ว
เพราะว่าบักหุ่มน่ะใส่มาตั้งแต่มื้อออกงานมื้อแรกอะบอสเบิ่ง
บ่ทันได้ซักเลยนะบ่ ดำหมดแล้วบ่เรา ย่างใกล้ผู้สาวกับบ่ได้ ผู้สาวบ่อยากย่างใกล้น้ำ
ใครเนี่ยใครแน่แต่ผู้เฒ่า
ชอบ <laughs> บ่ โอ้ใบมันแตก อ่าต้องให้เขียนบทนะ
เออ
เขียนบทด้วยเขาท้าได้เขียนบทอ่ะ
เออ เออคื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 อ
อ่า อ่า เออ บอกเป็นยังไงล่ะ
โอ้อึดอย่างอึดแนวแท้ว่ะ คนฉากลงมา เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เงือดไหลหันวางบ่ได้ตัวน่ะคน เสียงเด้อ โอ้ยอากาศทางอื่นเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้คือมาครึ้ม เขียว ลิ้นเขียวนั่นอยู่เนี่ย เงี้ยมาแงะอยู่เนี่ย ตู้ลำโพงก็เอาลงมานั่นครับเอามาซ่อมฐานซ่อมนั่นไหม รอบบ่ายย่านได้มีโปรแกรมซอยจุอยู่ ปรึกษา
เอาตัวน้อยเชื่อมไปเชื่อมคู่กันน่ะมาก่อตัวกัน เพราะว่ามันมีหู
เสริมเสริมเสริมแต่ดู ม่วงกับเสียม่วงลองไปนั่งด้วยเข้ากันว่ะ
เอาไม้ไปเชื่อมด้วยกัน
บ่หนาหนังเนาะ ได้ยังมั้งเนาะ
ไปเชื่อมด้วยกัน เอาเชื่อมเป็นแค่ในการสอบผ่านอ่ะใช่ก่อนก็
เฮ้ยเฮ้ยคือได้ล่ะ รับรับสมัครมาไม่เห็นจีเท่านึงแต่
โอ้ อะไรกันต่ออย่าใส่คำว่าเท่าตรงอยากอายเพื่อน
เอารับสมัครพระมเหสีสาวสวย
อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบ
โอ้มันล็อกสเปคไปซะเนี่ย
บอก บอกไปบอกไปหลายคนนี้ไม่ได้หรอก
เฮ็ด เฮ็ด
เหตุงานอยู่
โอ้ย
ไม่เอสี มาตั้งสี่สิบปีแล้วไม่เอสีอ่ะ
โอ้ย ล็อกสเปคไม่เหสีไว้จากสี่สิบห้าขึ้นได้ไหมนะ โอ้ ที่บอกเว้ย ซ้ำหัวการประมูลนี่เนี่ยถ้าประมูลเนี่ย ซ้ำหัวเนี่ย
ตอนรับเลื่อนผ่านแค่นั้นเลย ทำไม เออแม่น แม่นต้องกดตัวกลาง
โอ้ยขึ้นเบิด นั่นเลยพี่น้อง
มันเป็นสามมันจริงเลยเนี่ย
ครับเตยังบ่เซาดีเลยครับเนี่ยก็เลยบ่ได้ถ่าย น้องมันไข่แห้งอยู่ครับ ครับปืนๆเฮ็ดกัน
อ๋อมันยกสามคนสามสี่คนเลยทีเดียว ถ้าถ้ามันยกผมยกนี่ผมยกไปชิ้นเดียวก็สองคนนี้ก็ สามคน
บด เบิ่งแยงซอยมันพร้อมเด้อ บ่แม่นว่าปล่อยมันเด้อ
เออบ่ปล่อยดอกอันนี้ที่ตัดเล็กให้มัน
ต้องอ่า บ่แม่นนั่นน่ะเบิ่งแยงซอยกันเพราะว่า หาฝีมือกัน เบิ่งซอยกัน อ่า นั่นล่ะเบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกันไอพีบอกอย่างมึงก็ฟังได้ไหม
ตอน สองตอนน่ะเนาะสองชิ้นน่ะแค่มันเป็นบานพับก็มันจะขึ้นยากแล้วเนาะ เนี่ย
อ่าอ่า
ให้มันพับได้นะแต่ว่าผมยันเวลามันเอาขึ้นไปปั๊บยากเนี่ยมันจะไปพับ
นี่มันใหญ่
ไอ้ก็
<laughs> ครับ เพื่ออยากให้ผลงานออกมาให้พี่น้องครับ ดี รวดเร็วทันเวลาครับ เราต้องหาวิธีแก้ไขครับ มีมาปล่อย ป๊าดตั้งเวทีจั่งใดตั้งหก ห้าหกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง ตายซั่นวะ มี มีเวลาไปหาไต้หนูหาว่านปลาเลย ครับ ต้อง พัฒนาครับ แก้ไข ปรับปรุง บอครับบอบอ เอาเลยครับ เอาเลย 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 <laughs>
ว่าเดี๋ยวไปไหนผมเชื่อด้วยกันเนาะ ผมเชื่อด้วยกันเดี๋ยวไปกัน ดูดู เล็บตัดขาดไปแม่ไม่ตัด
อ่ะอ่ะชัวชัวได้ชัวชัวได้ ฮะ
ไอ้เสียงเอามาพี่ มันควรทันยัง เอาลุกออกมาฟังพี่
ต่อกันยังไง ต่อดีมั้ย
อ๋อนี่ต่อตัวนี้ นี่นะเดี๋ยวลองวางดู วางเออเดี๋ยวลองวางดู
สามขวดมาต่อดีนะ
อ่ะอ่ะ มา เออมา มา อ่ะมาเออจับแล้วดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้กินน้ำไอ้กินน้ำเฮ้ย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 อยู่ในคลิปอยู่ในคลิป อ่าโอเค
ได้กินแล้วคนเนี่ย
อ้าวหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยโอ้ ครับเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ